วันนี้ป้า kwang จะมาปลูกผักเสริมค่ะ แปลงไหนที่ร่อยหรอ เก็บกู้ไปก็มาทำการปลูกไปเรื่อยๆ รื้อฟื้นดินค่ะ แปลงนี้จะเป็นแปลงของหอมที่กินไปแล้วบางส่วน ก็ยังเหลืออีกบางส่วนเอาไว้กินทยอยกินเรื่อยๆ จ้ะ มันทำให้ผักของเรากินไม่ขาดสายจ้ะพี่น้อง มันจะโตทันกัน โตไปเรื่อยๆ ด้วยการทำวิธีนี้แหละค่ะ วันนี้ป้า kwang ลงหัวหอมนะคะ หัวหอมเหมือนเดิม แปลงหอมเหมือนเดิมค่ะ แต่วิธีการทำก็จะแตกต่างกันไป รอบแรกจะแช่น้ำก่อน 1 คืนแล้วเอามาเสียบ เขาจะได้งอกไวๆ แต่ตอนนี้ยังมีหอมกินอยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนจ้ะพี่น้อง ขีดเส้นแบบนี้แล้วก็เอาหอมปักลงไปเลย ไม่ได้แช่หอม 1 คืนนะคะ ไม่จำเป็นต้องอิ่มน้ำค่ะ ให้เขางอกช้าหน่อยๆ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังมีหอมเก่ากินอยู่ พอวางเรียงๆ กันเสร็จเรียบร้อยก็มากลบด้วยดินแบบนี้ค่ะ ปลูกง่ายมาก หอมเนี่ยปลูกยังไงก็ขึ้น ปลูกยังไงก็ได้กินพี่น้อง วางเรียงๆ กันไปเลยแบบนี้ค่ะ ให้เป็นแถวเป็นแนวเนาะ มันก็ได้งามไหมเรา เนี่ยอันเก่ายังระหยอยระหยอยอยู่เลย ยังกินไม่หมดเลยพี่น้องเอ๋ย กว่าจะกินหมดอันใหม่ก็โตทันพอดี ร่องนี่จะเป็นผักชีเลือดค่ะ ผักชีเลือดอันแรกก็คือยังไม่โตเท่าไหร่ แต่ก็จะปลูกให้เขาไล่ๆ กัน ได้กินตลอด 4-5 เดือนไม่มีวันหมด ป้า kwang จะทำวิธีการนี้ค่ะ ปลูกไปกินไป ปลูกไปกินไป ทำทีละนิดทีละหน่อย ทีละนิดทีละหน่อย มันไม่เหนื่อยไม่ล้าพี่น้อง มันสนุกสนานแถมได้กินตลอดเวลา ช่วงนี้ป้า kwang ไม่ได้ซื้อผักตลาดแล้วนะคะ กินผักของเจ้าของจ้ะพี่น้องจ๋า รู้สึกว่ามันมีความภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากเลย ผักที่เราปลูกด้วยมือของตัวเอง แล้วก็ไม่มีสารพิษ เสร็จแล้วรดน้ำเรียบร้อยค่ะ